สวัสดีครับทุกคนครับผม กลับมาพบกับบ่าวอุดรอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะฮะบ่าวอุดรพาทุกคนมานี่ครับมาดูแปลงผักกะหล่ำนะครับผม อัปเดตให้ได้ดูกันนะครับอันนี้ ได้สามอาทิตย์แล้วนะครับยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับทุกคน ยังแบชูนะครับหรือว่ากะหล่ำปีกะหล่ำปีหรือว่ายังแบชูนะครับภาษาเกาหลีเรียกยังแบชูนะครับผม ยังแบชูหรือว่ากะหล่ำปีนะครับได้สามอาทิตย์เต็มนะครับพอดีเลยนะครับ ดูทุกคนสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับทุกคน บรรยากาศครับมื้อนี้ครับหลังฝนตกบรรยากาศดีดีครับพี่น้อง หลังฝนตกก็บ่มีแดดเนาะเฮ็ดงานก็บ่ค่อยเมื่อยครับถ้าเกิดว่าเป็นอากาศเย็นๆลมๆจังซี่ นะครับ แต่ว่าช่วงเมื่อใดที่อ่าแดดออกนะครับทุกคน เมื่อใดที่ว่าแดดออกนี่โอ้ยร้อนครับร้อนกว่าบ้านเฮาหลายเท่า เดี๋ยว มื้อนี้บ่าวน้องก็มาพ่นยาคือเก่าล่ะครับผม มื้อนี้ กะ ร่องผักก็บ่ค่อยไกลบ่ค่อยยาวปานใดเนาะ บ่าวอุดรก็เลยมีโอกาส ถ่ายวิดีโอให้ได้เบิ่งกันครับผม ถือโอกาสอู้ครับผมให้ผู้อื่นเฮ็ด ถ่า <laughs> เดี๋ยวมัน <laughs> ก็ไม่พูดแล้ว อ่า นี่ครับ เอาดอนกับมาลากสายคือเก่าครับผม พ่นยาผักเนาะ นี่ครับอ้ายเราเป็นคนพ่นครับผม อ้ายเราเป็นคนพ่นแล้วก็ อ่าน้องผู้หญิงครับที่ นี่ครับที่ย่างตรงร่องที่เบ้าดอนไทยนี่ครับก็เป็นคนถือสายให้เนาะ ถือสายให้นะครับผมยกสายให้แล้วก็เบ้าดอนก็ซอยเขาลากเขามาในร่องผักนี่แหละครับผมแล้วก็สิมีอ้ายชายคนหนึ่งครับผม อยู่ประจำเครื่องนี่ครับ อยู่ประจำเครื่องนะครับรถจอดตรงพุ่นเนาะครับเนาะ ซ้ายนี่กา สายฉีดยานี่ครับผมนี่สายที่ลากนี่ครับก็ อยู่ที่สอง สองร้อยถึงสามร้อยเมตรนะครับ นี่ครับที่เห็นทั้งเบิดนี่ครับพุ่นครับยาวไปจนสุดพุ่นเนาะ ยาวไปจนสุดสุดพุ่นก็คือ อ่าใส่ทั้งหมดสองถังนะครับผม สองถังฉีดยานี่แหละครับผม ถังละ สองพัน ลิตรนะครับ สองพัน ลิตร สองถังกับ สี่พัน ลิตรนะครับเนาะ ก็ใส่เวลาประมาณเกือบสี่ชั่วโมงนะครับ สองถังนี่ก็ประมาณสามชั่วโมงครึ่งถึงสี่ชั่วโมงครับเต็มที่ เนาะครับเราบ่ต้องเลื่อนรถไปใส่ไกล ก็เอาน้ำแล้วก็พ่นเลยนี่ก็บ่เสียเวลาในการวิ่งรถนะครับเนาะก็ใส่เวลาประมาณสามชั่วโมงนะครับ ซึ่งถ้าเราใส่เวลาในการวิ่งรถก็อยู่ที่ประมาณ ถังละสองชั่วโมงนะครับ เบิดนี่สองถังนะครับ สองถังก็ประมาณสี่ชั่วโมงครับผม สามชั่วโมงครึ่งถึงสี่ชั่วโมงครับกะ สี่พัน ลิตรนะครับถังละ สองพัน ลิตรครับกะค่าแรงนะครับสำหรับค่าแรงกะ ถังหนึ่งใส่สี่คนครับกะตก ตกคนละ สามหมื่น วอนนะครับต่อถังนะครับผมสองถังกะ หกหมื่น วอนนะครับ หกหมื่น วอนครับสี่ชั่วโมงหรือว่าแปลตีเป็นเงินไทยกะ หกหมื่น วอนตีเป็นเงินไทยกับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทไทยนะครับใช้เวลาเฮ็ดงานสี่ชั่วโมง แต่ว่าได้เงินไทยถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ แต่ว่ามือหนึ่งนี่ก็ได้ประมาณสี่ถึงห้าถังหรือไม่ก็ อาจจะกลับคำแน่ก็ประมาณหกถังนะครับ หกถังกับถังละ สามหมื่น ต่อคนนะครับกะ กับประมาณแสนแปด อ่านะครับหก หกสามสิบแปดประมาณแสนแปดนะครับผม กะ อยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทไทยนะครับต่อมือนะครับเกือบ ห้าพัน นะครับทุกคน อ่าค่าแรงตามของเกาหลีนี่จริงๆแล้วกะค่าแรงขั้นต่ำเขาก็อยู่ที่ประมาณมือหนึ่งก็เกือบแสนวอนนะครับแต่ว่าสำหรับคนไทยที่มาเฮ็ดงานอยู่นี่แท้ๆจริงๆแล้วนี่ก็ได้หลายกว่าแสนนะครับ ได้สัมผัสจริงๆแล้วมือหนึ่งก็มาอุดรเนี่ยบางมือหนึ่งก็เกือบสองแสนอยู่เด้ครับเพราะว่าเป็นงานเหมาเนาะแต่ว่าค่าแรงรายวันทั่วไปที่คนไทยได้มาเฮ็ดอยู่นี่ก็ อยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นวอนจนถึง อ่าแสนห้าแสนหกได้นะครับผมแต่ว่าบ่าวอุดรจะอยู่ที่ประมาณแสนสองถึงสองแสนวอนต่อมือนะครับ ถ้าสองแสนวอนก็อยู่ที่ประมาณห้าพันเจ็ดห้าพันแปดต่อมือนะครับผม เบิ่งครับพี่น้องมันก็งามอยู่ดีเนาะ บ้านเขาปลูกหญ้าก็งามนะครับ เบิ่งสุดลูกหูลูกตา บ่าวอุดรก็ สะอ่อนเนาะ สะอ่อนเบิ่งยามได้ก็ยิ้มไปน้ำเขาล่ะ มาพ่นยามาใส่ปุ๋ยลางเทื่อก็รู้สึกโอ้ยอยากไปเฮ็ดอยู่บ้านเฮาเด้เนาะบ้านเฮาก็ เฮ็ดงามก็ได้เด้ครับบ้านเฮางามจังซี่ก็สิเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าสู้ราคาบ่ได้เนาะ หมายถึงว่า ปุ๋ยยาก็แพงเนาะครับพอเก็บผลผลิตแล้วก็บ่ได้ราคาเนาะครับบ้านเฮา ส่วนบ้านเขาน่ะเฮ็ดไปโลดครับลงทุนไปเท่าใดก็ รัฐบาลก็ประกันราคาให้เฮ็ดจังได๋ก็บ่ขาดทุนนะครับผม ลุ้นแค่ว่าราคาสิสูงขึ้นกว่าเก่าบ่แค่นั้นเองเนาะครับ เฮ็ดจังไดก็บ่เจ๊งเจ๊งยากนะครับบ้านเขา